กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมตี๋ล่าผีจาก Channel YouTube นะครับณตอนนี้ผมได้ขับรถมาณที่ที่ผมเคยมาสำรวจแล้วรอบหนึ่งแล้วผมบอกว่าผมจะกลับมา ตั้งกล้องให้ทุกคนได้ดูนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะเดินสำรวจแล้วก็ ครึ่งท้ายจะมาตั้งกล้อง นะครับ สถานที่แห่งนี้ มีคนมาแขวนคอ ในตึกร้างนี้นะทุกคนนะ แต่ผมไม่ทราบว่าชั้นไหนนะครับพี่ๆแต่พี่ปอบอกผมมาว่า ไม่ชั้น3กับชั้น4นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะ เดินไม่ครบทุกชั้นนะ อาจจะเดินชั้น1แล้วข้ามชั้นไปเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะข้ามชั้นไปที่ชั้นที่เกิดเหตุเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะทุกคนนะ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนตรงนะครับผม มาสถานที่นี้คนเดียวนะฮะขับมอเตอร์ไซค์ คันเน่าๆมานะ วันนี้ก็ ขอกำลังใจนะครับผมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ไหนที่ ผมคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์ผมก็จะไม่ตอบไม่อะไรนะฮะมองข้ามไปเลยนะฮะ เพราะว่ามัน ไม่ได้เกิดแบบให้กำลังใจแบบคนทำงานนะครับผม แต่เราก็ไม่คิดอะไรนะฮะ แต่ทุกคนก็ชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ เพราะ ผมก็มา วิ เหี้ยจิ้งจกร้องทักแล้วทุกคนเพราะผมมาที่นี่ผมก็มาคนเดียว นะฮะ ถ้าสถานที่ไหนแบบไกลๆผมอาจจะเอาทีมงานไปด้วยนะครับผมเพราะผมก็ขับมอไซค์ไปที่ไกลๆก็ไม่ไหวนะฮะ โอเคนะครับไม่เพื่อการเสียเวลานะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วค่อยมาตั้งกล้องนะครับผม โอเค ลุย ตึกร้างสยองขวัญ นี่คือทางเข้าของผมใช่ไหมเนี่ย โอ้ยที่ดีๆก็ไม่มีทิ้งกันเนาะ เสียงอะไรวะ นี่นะฮะพี่ปอบอกว่า ไม่ชั้น3กับชั้น4นะทุกคนนะ เดี๋ยวผม จะสำรวจชั้นล่างก่อนนะทุกคนนะ แป๊บนึงขอส่องพื้นก่อนทุกคนเฮ้ย ทุกคนอุ้ย แป๊บนึงนะขอส่องพื้นก่อนนะ หอยทากตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน เราจะไม่เหยียบมันนะเราจะไม่เหยียบมันเสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ใครอยู่ไหมครับ อุ้ย อะไรร่วงลงมาวะ เดี๋ยวนะทุกคนนะสติสติสตังสติสตังก่อนนะทุกคนนะ ขนลุกซู่เลยวะไอ้เชี่ย ทุกคนครับนี่นะฮะ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ยเสียงก้องมากเลยอะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะทุกคนนะ อุ้ยหนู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 วิ่งหนูวิ่งอุ้ยขนลุกซู่เลยทุกคน โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน อะไรวะ เสื้อ ที่นี่ มีผู้เสียชีวิตคือมีคนมาผูกคอนะทุกคนนะ มีใครอยู่ไหมครับอุ้ยหนู โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะอุ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย ใครอะไรมาไหว้วะ มีใครอยู่ไหมครับเนี่ย เฮ้ยทุกคนมีข้าวเหนียวด้วย เฮ้ย แสงไฟมันจ้าซะเหลือเกินผมขอเบาไฟนิดนึงนะทุกคนนะ มีข้าวเหนียวด้วยนะฮะ มีร่องรอยเหมือนว่าคนมานะฮะ อุ้ย อะไรวะ อุ้ย ลูกกบลูกกบทุกคน อุ้ยมึงจะโดดมาหากูสิ นี่นะฮะร่องรอยของการ เหมือนว่ามีคนมันอาศัยอยู่นะไม่ว่านะผมไม่รู้ว่าเป็นคนจรหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ไม่รีรอไม่รีรอช้า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เหมือนมีร่องรอยกันมีคนอาศัยอยู่นะครับ ถ้ามีคนบอกคนนะครับ วันนี้ผมจัดไฟให้สว่างสว่างเลยนะทุกคนนะ รู้สึกว่าบ่นผมมาเยอะเหลือเกินนะฮะ ถ้าเพราะผมก็ไม่มีทุนที่จะซื้ออุปกรณ์อะไรนะพี่นะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะครับผม ผมจะทิ้งพร้อมเพย์ไว้ ใต้คลิปตลอดนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมจะเอามาซื้ออุปกรณ์นะฮะผมอาจจะซื้อไฟมาเพิ่มนะครับผม ไอ้ที่เราทางขึ้นอยู่ไหนวันนี้ทุกคน สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เสียงใครวะ เดี๋ยวนะทุกคน สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะทุกคน ผมยังไม่เห็นทางขึ้นเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ นี่นะทุกคน มีแต่ป่านะฮะ สวัสดี ดวงวิญญาณ มีใครอยู่ไหมครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ มีร่องรอยมีกระดาษทิชชู่ด้วยว่ะ เฮ้ย เสียงใครร้องวะ สวัสดีครับ ทางขึ้นอยู่ไหนครับ โอ้ย สุดทางน่ากลัวมาก เฮ้ยขนลุกซู่เลยทุกคน โอ้ย ดวงวิญญาณ ที่ผูกคอเสียชีวิตที่นี่นะฮะ ถ้ายังอยู่ก็ปรากฏร่างปรากฏกายด้วยนะครับผม หรือส่งเสียงอะไรก็ได้นะ ให้คนดูได้เห็น ได้รับรู้ กินไม่แบ่งเลยอะ กินไม่แบ่งกันเลยอะ ก๋วยเตี๋ยว หมอทางขึ้นมันอยู่นี่ เราก็ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงดูตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยเหี้ยเตะเองตกใจเอง ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ อุ้ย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 เฮ้ย เตะเองอีกแล้วทุกคน ผมรู้สึกว่าเปิดไฟฉายแล้วมันสว่างเกินไปครับผม ขอปิด นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตอนที่แบบเป็นทางตรงที่มันมืดๆนะทุกคนนะ เพราะตรงนี้ก็สว่างอยู่นะฮะ สวัสดี พี่ผู้ชายหรือผู้หญิงวิญญาณ ที่อยู่ที่นี้ ออกมากดร่างมากดกายได้ไหมครับ อุ้ย เฮ้ย เอาไงดีวะทุกคน ว่า เดี๋ยวเรา เสียงชั้นบน เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ชั้น3ชั้น4นะฮะ ขึ้นไปเลยนะทุกคนนะ เสียงใครวะ มีคนไหมครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้น3ชั้น4นะทุกคนนะ เฮ้ย ใครครับ เฮ้ย ผมจะพยายามเงียบนะทุกคนนะ ผมจะพยายามเงียบนะ เย็ดเค นี่ชั้นไหนวะเนี่ยชั้น3โอเคชั้น3เฮ้ยเฮ้ย ใครครับ มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ยทุกคน ชั้น3ขนลุกมาก นะครับ ชั้น3ขนลุกมาก ตอนนี้ ดวงวิญญาณสัมภเวสี เฮ้ย ทุกคนฟังเสียงฟังเสียง อุ้ย ใครครับ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนใจเย็น ใจเย็นนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ มันมีเสียงเว้ยทุกคน มันมีเสียง เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องชั้นนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมลองตั้งกล้องชั้นนี้เดี๋ยวผมจะเดินไป สุดทางนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปสุดทางนะทุกคน เฮ้ย ผมไม่รู้ว่า ในกล้องมันจะได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินหรือเปล่านะ มันมีเสียง ผู้ชายร้อง โอเคทุกคนเดี๋ยวผม จะลองตั้ง กล้องตรงนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปสุดทาง นะครับ โอเค นี่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินไปสุดทางนะทุกคนนะ โอ้ย รู้สึกผมไม่ค่อยกล้าเลยวันนี้ สวัสดี วิญญาณ สัมภเวสี ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ก็มากดร่างกดกายได้ไหมครับ เฮ้ยใครวะ ใครวะ ใครครับ เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคนผมเช็คก่อน เฮ้ยมีใครวะ เฮ้ยใครตัดหน้าผมไปวะ อุ้ย โอ้ยขนกูสู้เลยตอนนี้ ใครครับ เดี๋ยวนะทุกคน เคลียร์ก่อน มีคนปะวะ เคลียร์ก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครครับ ดวงวิญญาณที่ออกมากดล่าเมื่อกี้ใครครับ สื่อสารได้ไหมครับ นี่คือชั้น3นะทุกคนนะ เฮ้ยหรือว่าเขาเสียอยู่ชั้น3นะทุกคน ตรงนี้มีชั้นขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ชั้นนี้ก่อน เมื่อกี้มีคนเดินตัดผมเดินตัดหน้าไปเลย อะไรลอยแดงๆวะทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ ทุกคน เป็นรอยมือ เนี่ย เป็นรอยมือเฮ้ย เดี๋ยวนะตอนนี้ผมขนลุกซู่แล้วทุกคนนะ ผมลุกขึ้น ขนลุกซู่เลยเมื่อกี้ อุ้ยต่อหน้าต่อตา ถ้าเป็นดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตนะครับผม อยากได้อะไรบอกผมได้นะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะลองขึ้นไปชั้นบน ชั้น4เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปชั้น4เลยนะ ปรากฏร่างปรากฏกายได้ไหมครับ ผมจะไม่วิ่งหนีนะ ใครวะไอ้เหี้ย ใครวะ ทุกคน มันผิดปกติแล้วอะมันผิดปกติแล้วจริงๆใจเย็นนะผมขอเคลียร์ชั้นนี้ก่อน ขอเคลียร์ก่อนนะขอเคลียร์ก่อนนะทุกคนใจเย็นนะครับ นี่นะ ทุกคน อุ้ย เฮ้ย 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 ใคร เฮ้ย เฮ้ย ใครเขาทุบอะไรวะ เฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวขึ้นชั้น4เลย เดี๋ยวขึ้นชั้น4เลยนะครับไป มีใครอยู่ไหมครับ ผมขึ้นมาชั้น4เรียบร้อยแล้วนะ โคตรน่ากลัวเลยว่ะ มีใครอยู่ไหมครับ ชิบหายแล้วทุกคนตอนนี้ไฟฉายผมแบตหมดว่ะ เฮียแล้วผมมีเสือกมีกระบอกเดียวด้วยนะ ผมมาถ่ายหลายที่นะทุกคน แต่ส่วนมากก็จะ2ที่นะฮะ แต่วันนี้ที่เดียวนะฮะแต่ลืมชาร์จไฟฉายนะฮะ มีใครอยู่ไหมครับ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ช่วยปรากฏร่างปรากฏกายได้ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครวะทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นะ เดี๋ยวสติก่อน แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอปรับไฟให้สว่าง คนครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย3รอบเลย เฮ้ย ดูขนผมดิ ดูขนผมดิขนตั้งเลยเฮียขนตั้งเลย เฮ้ย เฮียแล้วไงทุกคน พี่ผู้หญิงเอ้ย พี่ที่เสียชีวิตนะฮะ ถ้าพี่ยังอยู่นะอยากได้อะไรไหมครับ ออกมาให้ผมเห็นอย่างนี้อยากได้อะไรไหมครับ เพิ่มไฟให้ทุกคนเลยนะฮะ เมื่อกี้จะเพิ่มไฟให้เสือกกดปิด เสือกปิดไฟแล้วแม่งเจอเหมือนเงาคนยืนแต่เปิดไฟมา เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ผมไม่มีไฟฉายแล้วนะไฟฉายผมแบตหมดนะ นี่ผมเพิ่มไฟหน้ากล้องให้ทุกคนเลยนะครับ เสียง ใครครับ เสียงใครครับ มีคนไหมครับ ผมว่าชั้นนี้ว่ะทุกคนที่เขาเสียชีวิต นะครับ อุ้ย ดูขนผมดิเฮ้ยแม่งลุกไม่หยุดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน มันตอนเนี้ยขนผมสู้เลยผมเฮ้ย ใครครับ เดี๋ยวผม จะ ลองตั้งกล้องชั้นนี้ดูนะครับผม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวผม จะลงไปรอข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งกล้องไว้ข้างบนนะทุกคนนะ ถ้าไฟหมดก็คือจบคลิปเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวอุ้ย เหยียบ เฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองตั้งกล้องชั้นนี้เลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกคนนะครับ โอเคไฟหมดก็คือหมดนะครับทุกคนเพราะตอนนี้ก็ใช้ไฟไปเยอะแล้วนะฮะ ผมจะลงไปข้างล่างนะฮะ ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสวดเรียก ท่องเรียก เขานะฮะ ก่อนผมจะลงไปนะครับผม โอเคสาธุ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  ดวงจิตดวงวิญญาณ พี่ผู้ชายนะฮะที่ เสียชีวิตอยู่ที่แห่งนี้นะฮะ ถ้าท่านยังอยู่และพี่ยังอยู่นะฮะช่วยมาปรากฏร่างปรากฏกายให้คนดูได้เห็น หรือทำอะไรก็ได้นะครับผมที่จะสามารถให้คนดู หรือผมนะฮะได้รู้ว่า พี่ยังอยู่นะฮะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะ สัก5 นาทีแล้วกันเผื่อ ไฟหมดนะครับผมโอเค ผมไปก่อนนะ เสียงใครร้องวะ โอเค โอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยเตะ แล้วไฟฉายกูก็ไม่มีด้วยไอ้ห่าเอ้ย เอ้าเหี้ยไฟผมยังไม่หมดเหรอทุกคน โอ้ย เดี๋ยวผมจะไปรีกล้องดูนะทุกคนนะ เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะฮะ เจอคนจรนะฮะ มานะครับผมบอกผมมาถ่ายรายการนะ ก็เลยให้เงินเขาไป20 บาทนะทุกคน <laughs> เหมือนว่าเขาจะมาก่อกวนผมเลยบอกพี่ไปตรงนู้นก่อนได้ไหมผมถ่ายงานอยู่นะครับ ผมเลยให้เงินเขาไป20 บาทนะทุกคนนะ ไฟฉายก็มีกระบอกเดียวนะฮะใครที่อยากสนับสนุนผมได้นะฮะ ก็เงินโดเนท ทุกบาทนะครับผมก็จะมาซื้ออุปกรณ์ นะครับผมไฟฉายนะไฟหน้ากล้องใหม่นะฮะที่มัน อยู่ได้นานกว่านี้นะทุกคนนะ ยี่ฝ่ายไฟหน้ากล้องผมอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงเองแล้วก็ดับไปเลยนะเหมือนแบบมันเสื่อมไปแล้วอะทุกคน เพราะผมก็ใช้ไฟหน้ากล้องนี้นานแล้วนะฮะเมื่อก่อนผมทำเพจนะครับผม เมื่อก่อนผมทำเพจไลฟ์สดนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำแล้วนะฮะทีมงานหายหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาทำช่องแยกเองนะครับผม เฮ้ย แม่ง โคตรน่ากลัวเลยว่ะไอ้เหี้ย โอเคทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตี๋ล่าผีด้วยนะฮะ ก็ วันนี้ก็กลับมา ตาม ที่ผมเคยพูดไว้ว่าผมจะกลับมาที่นี่นะฮะตอนผมเดินเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ผมไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะ อย่านะ ไม่ต้องตามกลับมานะ อยู่ส่วนผีไปเลยนะ ผมไม่ได้มาทำอะไรนะ ฮืออะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนมีเสียงตอบกลับเฮ้ย ผีอยู่ส่วนผีนะ ไปนะคน ไปแล้ว ปล่อยให้เขาแสดงตนไป นะฮะเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเขาเป็นวิญญาณนะฮะ โอเคนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะนี่ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ จากช่องตี๋ล่าผีนะฮะ นี่นะฮะผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะทุกคนนะ เวฟ110เน่าๆนะฮะ <laughs> บอกขาดด้วย <laughs> โอเคนะครับผมเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ